Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำทั้งคู่นะเอาน้องผู้หญิงคนเดียวก่อนแนะนำก่อน
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยพัฒน์นะคะ รับบทเป็นแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับ รับบทเป็นซีและสไปซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมและอั้นปัญญาแม็กเชน รับบทเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ ผมทีมทัชนนท์ครับ รับบทเป็นแซมครับ
สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นพัน
สวัสดีครับ ผมตั๊ดทศวรรษนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
สวัสดีครับ ผมเคนอภิวิทย์ครับ รับบทเป็นไม้นะครับ
เป็นยังไงบ้างในที่สุดก็ได้ฉายแล้ว เราดีใจตื่นเต้นแค่ไหนหลังจากที่แบบเออเที่ยวถึงกันไป
ดีใจไหม
ครับก็ดีใจมากๆครับสำหรับส่วนตัวเฟรมครับ เพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเฟรมด้วยครับ เราทุกคนผ่านการทั้งเรียน acting ทั้งการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลเวิร์กช็อปทุกอย่างในระยะเวลาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา พอมาถึงวันนี้แล้วเราปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับ ที่เราได้เห็นตัวเองแล้วบนหน้าจอสักทีครับ ก็
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามจริง ๆ ครับ
ครับ
แซลมอนในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวในกลุ่มผู้ชายทั้งหมด การทำงานร่วมกันเรารู้สึกว่ามันยากลำบากหรือว่าแกล้งเรามากน้อยขนาดไหนยังไงบ้างไหม
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายหนูมากๆ เพราะว่าตัวหนูตัวแซลมอนเองเนี่ยก็ไม่เคยเล่นซีรีส์เรื่องไหนที่ผู้ชายเยอะขนาดนี้มาก่อน
อืม
และด้วยความที่เราอ่ะต้องเป็นผู้จัดการทีมด้วย เราก็ต้องคุมผู้ชายทุกคนในทีมให้อยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ตัวแสบทั้งนั้นเลยค่ะ แกล้งแกล้งแซลมอนตลอด
ใครดื้อสุดใครดื้อสุดใคร
ใครดื้อสุดเหรอคะ อืม
จับมาเป็นคู่
จะมีอยู่หลายหลายคนอยู่ค่ะ
ทุกคนเลยดีกว่า
ทุกคน
ทุกคนเลยดีกว่า
ทุกคนเลยดีกว่า
ถ้าจะพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
ถ้าหนักๆสุดนะคะก็จะมีน้องทีมนะคะกับพี่โบตัสค่ะ
โบตัสครับ
ระหว่างถ่ายทำมันมีไงบ้างแซลมอนที่รู้สึกว่าอันไหนมันยากสำหรับเรา เพราะผู้ชายก็ต้องเล่นกีฬาเราเป็นแค่หัวหน้าโค้ชเป็นหัวหน้าทีม
ผู้จัดการทีม
เป็นผู้จัดการทีม
ซีนที่คิดว่ายากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แซลมอนจะต้องทำตัวขรึมและดุดันเพื่อให้ทุกคนในทีมฟังแซลมอน
เดี๋ยวทำหน้าสิ ดุดันแล้วนะ
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวแล้วครับ
กลัวแล้วครับ
อ่ะไม่ขยับมาที่เราคู่เอาคู่แรกก่อนคู่หลัก
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างการทำงานร่วมกันระหว่างถ่ายทำเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ามันยากกว่า
เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ตอนแรกคิดว่าอาจจะยากกว่า
แล้วเป็นแบบไหนแล้วเป็นแบบไหน
ความแบบนี้
คิดว่าแบบมันน่าจะยากกว่านี้เพราะว่า
นี่มันง่าย
เพราะว่าแบบเราพี่เฟรมแบบเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วผมก็แบบเป็นแสดงนำเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ต้องแบกรับบทที่น่าจะยากมากแล้วก็อาจจะแบบด้วยความเคมีหรือการติวตอนเราเรียนเวิร์กช็อปกันอ่ะมันแบบผลลัพธ์ออกมามันยังไม่ดีมากขนาดนั้นแต่พอเราแบบเริ่มสนิทกันเริ่มพยายามติวพยายามแบบ
ระหว่าง
เวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ
ระหว่างที่เรา ก่อนที่เราจะเปิดกล้องครับเราก็แบบเฮ้ยเราจะเคมีเราจะเข้ากันไหมอ่ะ
ใช่
แล้วพอเราได้เวิร์กช็อปเราได้มี กิจกรรมที่เราได้ทำร่วม
ไปเจอกันด้านนอกบ้างนอกจากไปงานอ่ะมันจะสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ไม่ชวนผมไปกันสองคน
เวลาแล้วแล้วเวลาพอเราเข้าซีนแล้วครับจะทำให้เราแบบเวลาเล่นกันเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายหรืออะไรเราก็
มันกลายเป็น
อย่างนี้เลย
กลาย กลายเป็นสนุกมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็แบบเวลาทำงานมันง่ายกันง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มอง
ใน part ของเฟรม
ครับ
เราต้องเล่นเป็นแฝด
ใช่ครับ
มันต้องแบ่งอารมณ์ mood ยังไงบ้าง
ครับในในความเป็นแฝดของเฟรมนะความเป็น mood ในส่วนของซีเขาก็จะ นิ่งขรึมพูดน้อยครับพูดน้อยสุภาพแต่พอเป็นสไปซ์ก็จะ
ขี้เล่น
ขี้เล่นหน่อยพูดเก่งครับนิสัยห้าวๆครับก็ character ก็จะค่อนข้างชัดเจนครับแต่ว่าในการทำการบ้านของเฟรมก็ค่อนข้างหนักมากไม่ใช่คำว่าค่อนข้างก็ต้องบอกว่าหนักมากเลยเพราะว่าเฟรมเองก็ต้องซ้อมทั้งวอลเลย์บอลแล้วก็ยูยิตสูครับทั้งวอลเลย์บอลและยูยิตสูเฟรมฝึกพร้อมกันมาเลยครับหนึ่งปีเต็มครับก็เหมือนเพื่อนเหมือนทุกคนเหมือนกันครับก็ทุกคนก็ต่างฝึกวอลเลย์บอลนะหนึ่งปีเต็มครับแต่ของเฟรมก็จะมีพ่วงเป็นยูยิตสูเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
อย่างคู่เราระหว่างฉากกีฬากับฉาก เอ็น ซี คิดว่าไหนยากกว่ากัน
ฉากกีฬายากกว่าครับ
ยากกว่า
เพราะ เอ็น ซี ก็
ง่ายกว่า
สบายอยู่แล้ว
เอ็น ซี มันอยู่ในสายเลือดในกีฬามันต้องฝึกหรือว่ายังไง
ใช่ครับด้วยความด้วยด้วยนักกีฬาด้วยนักต้องบอกก่อนว่าด้วยนักกีฬาเราต้องใช้ performance
อืม
ใช่ครับเพราะว่าท่าทางแต่ละอย่างการทำออกมาถ้าเราตีกันปกติเฉยๆก็ก็ได้ครับ ท่าสวยแต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องท่าต้องสวยมากกว่าข้างนอก
ใช่
ความเป๊ะความมุมไม่ว่าจะกล้องตัวนี้หรือว่าเครับครับก็ต้องทุกอย่างต้อง perfect เลยเราจะมาเหลื่อมๆนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ
พอเป็นกีฬามันมีจังหวะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเราต้อง in character ด้วยเราต้องดูมุมกล้องด้วยมันเลยยากครับผม
ไหนจะ
ส่วน เอ็น ซี ก็สบาย
ก็คือลื่นไหลก็คืออยู่ในสายเลือด
ใช่ครับ
ก็คือ take แล้วก็ได้เลย
ก็คือ
เรียกว่าตอนตอนผมตอนผมเล่นผมไม่เราเราไม่เขินกันแล้วอ่ะเรากลายเป็นแบบ
แอบไปซ้อมกันมาใช่ไหม
เรา
ไปซ้อมกันนอกรอบ
แอบไปซ้อมกันมาหรือเปล่า
ไม่เรา
ใครบอก
เอ็น ซี เราเรากี่ take
เราแค่
take เดียว
take เดียวแต่ว่าเป็นมุมกว้างมุมแคบแค่นั้นอ่า
take เดียวนี่คือ
จบผ่าน
ไว้ไปด้วยหรือว่าเรามันอยู่มันรู้สึกว่ามองหน้ากันแล้วมันไปเลย
จูเลยครับ
คือจริงๆรู้สึกว่าถ้าถ้า
ทำให้ดู
ใช่ไม่เอา ถ้าจะใช้ฉายจริงอ่ะเราอาจจะแบบไม่ได้ตัดมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราเล่นเป็น long take ไปเลยเพื่อความเผื่อตัดเผื่ออะไรด้วยอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้าเป็น uncut ก็คือปล่อยไหล
ใช่ครับ
ปล่อยใจปล่อยจอย
ต้องลองติดตามดูครับผม Twin The Series
ปล่อยจอยปล่อยใจครับผม
ปล่อยใจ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 
ให้ฝากคู่เรา
ครับ
ครับก็อยากจะฝากคู่ของเรานะครับผม
กับไลอ้อนครับ
ไลอันครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ฝากติดตามคู่ของเราด้วยครับว่าความรักจะจบลงเช่นไร
เพราะว่ามันจะมีความสับสนระหว่างผมจะชอบคนที่เป็นแฝดคนนี้หรือคนนู้น
ใช่เพราะตัวเรานั้นก็ปั่นเขาหนักเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องลองไปติดตามดูครับใน Twin The Series สลับรักนักลูกยางครับ
ครับผม
อีกสองคนอ่ะคนที่ขยับเข้ามาลูก
อ่ะ
ขยับตรงกลางอ่ะเฟรมกับ
คู่นี้แซ่บนะครับ
ว้าอะไรล่ะ
แซ่บกว่าเราอีกเหรอ
บอบอ
แซ่บมาก
เป็นไรครับ
รัฐนะครับทศวรรษสิงคโปร์ครับในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
ส่วนผมครับเทนอภิพิชครับในเรื่องรับบทเป็นไมค์ครับก็ใน character ของไมค์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดครับใช้ความรุนแรงอารมณ์ร้อนเลือดร้อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าถูกรับความกดดันมาจากที่บ้านครับก็เลยแบบจะมีนิสัยที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหน่อยครับผม
ส่วนผมนะครับก็ รับบทเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็เป็นมือเซตนะครับก็จะทำให้มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำของทีมอะไรเงี้ยก็จะมีความคอย support เพื่อนๆคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีปัญหาคอยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
เรื่องราวคู่เราเป็นไงเรื่องราวเส้นรักอะ
จริงๆเส้นหลักอะคือเหมือน
เส้นรักเส้นรัก
เส้นรักเส้นรักเส้นรักคือจริงๆแล้วอะ เรา พูดได้ไหมคือมันไม่ได้มา
พี่ฟังได้
มันไม่ได้มาเพราะ
ความรักไม่ได้มาเพราะความรัก
มันไม่ได้มาเพราะความรักมันมาเพราะ ผลประโยชน์
ผลประโยชน์ครับ
เอาผลประโยชน์
มันมาเรื่องของผลประโยชน์
ผลประโยชน์เหรอ
ก็คือเราเอา
เอาตัวเข้า
ร่างกายพีเข้าไปเขา
อุ้ย
บอกไม่ได้แล้วกันครับผมรอดูในซี
พี่ก็เล่าได้ลูก ปูเข้าไปใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ครับก็คือ
จริงๆก็มีเรื่องของผลประโยชน์มาด้วยครับเพราะว่าผมผมเป็นมือเซตอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้ผมแบบเซตบอลให้อะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะมีเรื่องใช่ใช่ครับสร้างซีนให้เขาเขาอยากได้ซีนอยากได้เพราะเขาเป็นคนที่แบบโดนกดดันจากที่บ้านอะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นรักแบบไม่เต็มใจหลังๆก็ลื่นไหลก็เต็มใจกัน
หลังๆก็ ยังไม่ spoil แล้วกันครับเพราะว่าอาจจะไม่ happy ending ก็ได้ อาจจะไม่ happy ending เหมือนคู่อื่นครับผม
แต่รับรองว่าแซ่บครับ
ไม่ได้บอก happy ending นะ
อะไรนะ
คู่อื่นไม่ได้บอก happy ending เนี่ย
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าให้ไปติดตามกันดูไงว่าจะออกมาเป็นยังไง
เขาบอกว่าคู่เรา เอ็น ซี หนักกว่าคู่เขาอีก
ก็ค่อนข้างหนักมาก
เดือดอยู่ครับ
เดือดมาก
เดือด
เน็ตขาดหรือว่าเล่
อร่อยอร่อย
แจ็ค แจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือแจ็คผู้ฆ่าไม้
ด้วยความที่ว่าเอ่อ
ต้องขิงเพื่อนสองคนสองคู่แล้วนะ
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเข้ามาแบบผลประโยชน์ไงพี่ มันก็ไม่ได้ต้องการเรื่องความรักอยู่แล้วอ่ะเราไม่ได้ต้องการแบบ make love อ่ะเราต้องการแบบแค่เซ็กอ่ะเราก็เลยแบบ
แรงมาก
จัดจ้านในย่านนี้เลย
ล็อกเกอร์อย่างนี้ เออ
แรงมาก
ก็ดูเดือด
เราสามารถขิงชนะสองคู่นี้ได้เลย
ไม่แพ้แน่นอนครับ
นะมันเครียดแล้วนะ เดินจับมือใสๆเครียดแล้วนะ
หน้าซีดแล้วอะหน้าซีดแล้ว
ได้ป่ะ
หน้าซีดแล้วนะไม่รู้ยังไงเรา
ยิ้มแห้งแล้ว
แห้ง
มุ้งมิ้ง
จริงๆแล้ว
ให้คู่ให้คู่เราฝาก
เออก็ฝากคู่ของแจ็คกับไมค์ด้วยครับ รับรองว่าแซ่บเผ็ดมันครับผม
ฝากด้วยครับ
อ่ะแนะนำตัวครับรับบท character เป็นอะไร
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมภูครับรับบทเป็นทันครับ character ในเรื่องก็จะเป็นนักกีฬายูยิสูที่คอย support เพื่อนๆครับ แล้วก็รักในความถูกต้องครับ
ผมก็รับบทเป็นแซมครับผมเป็นน้องเล็กสุดในทีมครับ เล่นตำแหน่งลิเบโร่ครับผมเบอร์สี่ครับผมก็ส่วนมากก็จะโดนแบบพี่ๆเนี่ยชอบชอบแกล้งชอบแกล้งแบบเออด้วยความแบบ
ทำไมชอบโดนแกล้ง
พี่ชอบ
ก็ก็ด้วยความที่แบบว่าผมอ่า character แบบน่ารักสดใสอะไรแบบนี้แบบไม่ค่อยมีพิษมีภัยไม่ค่อยมีแบบ
เราถามคนอื่นไหมว่าที่เราจะใสๆไม่มีใครดูทุกคนหน้าแบบเบิร์นมาก
ไม่ไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมครับผมแบบน่าจะแกล้งเนอะ
ใช่ครับ
มองบนแล้วมองบนแล้ว
แสดงว่าคู่เราเป็นคู่ที่ใสที่สุดในบรรดาสองคู่นี้
ใช่ครับผมก็ประมาณ
ไม่ติดปากเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าอยากดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันก็ต้องดูย้อนหลังแบบ uncut อะไรแบบนี้ครับเผื่อแบบเผื่อสู้พี่เขาได้บ้างครับผม
ไม่งั้นเส้นรักคู่เราเป็นยังไง
ครับก็เส้นรักของคู่ผมก็คือผมช่วยเอ่อช่วย support ของทางสไปซ์อะครับจนจนได้ไปเจอกับแซมครับในเรื่อง แล้วก็ตามจีบมาตลอดครับ
ใช่ครับ
ช่วยเพื่อนแต่ได้แฟน
ต้องมาด้วยกันมันต้องปรับจูนยังไงบ้างเคมีคู่เรา
ก็ก็เยอะครับ แรกๆก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ครับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็คุยอีกเรื่องหนึ่งผมก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ใครเป็นคนไม่รู้เรื่องนู่นนี่
ไม่เขาครับเขาก็ไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้เรื่องแบบ ไม่รู้เรื่องทั้งสอง
มาคนละดาวหรือว่าไง
คนละดาวครับ
อันนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
พอมันคุยไม่รู้เรื่องมันต้องคุยกันยังไงถึงให้แบบว่า จับมือเป็น partner กัน
ก็ผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมรับฟังอย่างเดียวแล้วกันครับก็พูดเลยครับแล้วเดี๋ยวอันไหนผมเข้าใจเดี๋ยวผมตอบครับ
ใช่ครับ
พี่ถามนี้ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องยัง
รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องบ้างครับรู้เรื่อง
ตอบไม่ไปเลย
อ่ะอยากให้คู่เราขิงสองคู่ว่าคู่เรามีอะไรดี
เอาดิ
ครับก็
ขิงเลยจัดไป
ไปมองหน้าเขาสิเดี๋ยวกลัวเขา
คู่อื่นก็ดูเดือดกันไปเยอะแล้วครับคู่ผมก็เป็นความรักวัยใส
ใช่ของใบใส
ใส่แล้วนะ
ๆใสๆครับใสๆจริงๆก็ใสๆนะครับใสๆแต่ก็ก็แบบโอ้โห ต้องรอดูในแบบ uncut ว่าแบบมันจะใสจริงหรือเปล่าครับ
ๆตาม
ต้องรอติดตามครับ
เฟรมกับที่อย่างเราคู่เราเห็นเหมือนกัน
ได้ครับ
อ่ะให้แซลมอนพูดกับแซลมอนรู้สึกไงบ้างพอเราได้ฟังสามคู่แล้วเราคิดว่าคู่ไหน เอ็น ซี เลิศ เอ็น ซี
ถ้า เอ็น ซี เลิศก็ต้องยกให้คู่นี้เลยค่ะ เพราะว่าคู่ของแซลมอนไม่ไม่ค่อยมีไม่มีฉาก เอ็น ซี เลยมากกว่า
เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่สวยเท่าไหร่
อาจจะเป็นซีนแบบเป็นความเป็นความรักที่แบบว่าเราหวังดีกับเขา เขาเจอปัญหาอะไรมาที่ไม่สามารถแบบมาลงแข่งได้เราก็จะวางแผนทุกอย่างเพื่อที่ให้เขาแบบแข่งจนได้อะค่ะ
อ่ะสุดท้ายเราให้ตัวแทนฝากว่าซีรีส์ได้ติดตามเมื่อไหร่และชมได้ที่ไหนและ uncut ได้ที่ไหน
ครับก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือทุกคนที่อยากจะมีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Twin The Series สลับรักนักลูกยางครับ ชมได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม แต่ถ้าอยากดูย้อนหลังแบบ ตื่นเต้นมากกว่านี้ให้กดที่แอปสามพัทนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะห้ามพลาดนะคะ
เสิร์ฟภาพนิ่งก่อนนะต้องแนวมานี่